นาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเรนะนิพุติยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย
สา สาธุธัมมาจโลกาธิปติสหัมปติกัตอัญชลีอธิโอลังอายาจาทะสันติทะสะสาปลทติกาเทเสตุ ธัมมังอนุกัมปิมังปะทัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ กุศลธรรมาอกุศล ธรรมาอาพยากตาธรรมากตเม มากุศลายัสมิงสมัยเยกามาวจรังกุศลจิตตังอุปันนังโหติโสมนัสสะสหคตังญาณสัมปยุตตังรูปารัมมณวาสัทธารัมมนังวา คันธารัมมนังวาราสารัมมนังวาโพธาภารัมมนังวาธัมมารัมมนังวายังยังวาปนาราภตัสสมิงสมเยปัสโสโหติอวิเคโปโหติเยวาปนาตัสสมิงสมเยอัญเยปิอาติปฏิจจสมุปปันนะอรูปิโนธัมมาอิเมธัมมากุสลา ปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาราขันโทวิญญาณ ขันโทตาถกตโมรูปขันโทยังกินจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนะอาจจัตตังวาพหิทาวาโอราลิก วาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายังทุเรวาสันติเกวาตเทกัจฉังอภิสัญโยหิตวะอภิสังขิปิตวาอายังโวจติรุปะคันโท สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปยุเตนะวิปยุตตังวิปยุตเต
เออเรื่องเขาเหอะมึงสังเกตจังเนาะ
นะสัมปยุ ตังอสังฆหิตัง ชาปัญญาติโย
แล้วแต่
ขันธปัญญาติอายตนะ
แล้วแต่เขา
ธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทริยปัญญาติปุคคลปัญญาติจิตตาวัตปุคคลานังปุคคล
แต่เราปัดหลุดหรือเปล่า ไม่เห็น
ย ติสมยวิมุตโตอสมยวิมุตโต
อ๋อ ตอนนั้นเฉียง
กุปธรรมโม
เฉียงไม่รู้
อ กุปธรรม
อาจจะมีเทคนิคของเขา
โม ปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจ
เขาเรียกเกจิ
ตัน ภาโพอนุรากนาภาโพปุถุชโนโคตระพโยปรโตอภโยปรโตภาภาคมโนอภภ คมโนนิยโตอนิยโตปฏินโกภเรติโตอะระหะอะระหัตตายะปฏิปันโน ปุคโรอุปราปฏิสัจจิกาถปร เทนาติอามันตายโยสัจจิกาโทปรมาโตตโตโสปุคโรอุปราปฏิสัจจิกาถปรมาเทนาตินาเหวังวัตตาเพ อา นาหินิขหังหันติปุคโรอุป ปฏิสัจจิกาตปรมาเตนะเตนะวัตเรวัตตาเพโยสัจจิกาโทปรมาโตตโตโสปุคโรอุปราปฏิสัจจิกาตปรมาเตนาติมิจฉา เยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูลเยวาปนกุศลมูลาสัพเพ ธัมมากุศลาเยเกจิกุศลธรรมา กุศลมูเลนะเอกมูลาเยวาปนกุศลมูเลนะเอกมูลาสัพเพเตธัมมากุศลา เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอะตรปัจจโยสมานันตรปัจจโยสหชาตปัจจย อัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจย อุปเนสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนาจโยกัมมปัจจโยวิปาก จโยอาหารปัจจโยอินทริยปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยปยุตตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิ
ตั้งหน้าตรง
จโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
จบ
หรือมันบินว่อน
เหมือนรู้หมดเลยนะ
อืม
โอ้
จิบจิบหน่อยดิเอาลิ้นไปพื้นหน่อยอย่าไปกินเยอะ
กินจึ๊กเลยนะตั้งเด้อเลย
ได้นะ
ที่บ้านไม่เยอะไงป่าล้อมรอบ
ยอด
เยอะ
ยอด
ฉีดยา
ยอด
ยอดพ่น
ยอด
พ่น
เอายาอะไร
ไม่รู้ไอ้ตูนมันซื้อมา
อะไรวะ
เครื่องพ่น
เออ
ควันอะ
ลุงเอาแป๊บฉีดทุกวัน
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวายธรรมิโน
นั่งแป๊บเดียวคัน
อุปาทิตวานิโรจันติเตสังอุปสมโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามาริงสุจามาริสเร ตาเทวหังมาริสามิ นาทิเมเอตาสังสโย
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แล้วก็กัญญา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สุทินัง วัจเมทานัง ปัจจยทานัง ปริสุทธิทานัง อาสวะกยาวหัง นิพพานังโหตุ ทรัพย์ของข้าพเจ้า ได้มาโดยบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธ บูชาพระธรรม ถวายแด่พระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้พบพระศรีอาน ในอนาคตกาลนั้นเทอญ
สาธุ ทาวาริวหาปุราหริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโช ติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโควินาศตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังพุทธปจายโน จัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง
โอ้โหมันเห่าอะไร
ภา ลังอาดาสิเม
ไม่รู้
เออ
อากาสิเมยา
เห่าไม่เลิก
หมามันเห่าไม่เลิกมันเห่าว่าอะไร
ติมิตาสา จะเม
ตื่นไฟอ่ะ
เป ตานังดาขินังดัจจาปุเปกต
มันตื่นไฟอ่ะ
เออหมาใครก็ไม่รู้
มนุสรัง นาหิรุณังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนา
มันลุกมันซี่
นาตังเปตานามัทายาเอวังติทันติยาตโย อายัญจะโคดาขินาดินนาสังฆมิสุปฏิทิตา ดีคารตังหิตายาสาธานาโสปะกปติ โสยาติธัมโมจายังนิทัสสิโต เปตานะปูชาจักตาอุรารา บารัญจะภิกขุนามนุปรินัง ตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
ครับกราบ